สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับราคาเงินตราทั้งในและต่างประเทศครับรวมถึงธนบัตรสแตมป์ พระเครื่อง หรือของสะสมอย่างอื่นที่มีมูลค่าสูงนะครับซึ่งทางช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำราคาหรือข้อมูลต่างๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ทางช่องเสน่ห์พระเหรียญก็มีเหรียญเงินตราต่างประเทศมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมกันนะครับถึง รูปลักษณ์หน้าตาหรือราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ก็จะมีเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มูลค่าที่ซื้อขายกันก็ ประมาณ 120,000 กว่าบาทนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญดังกล่าวนั้นมี รูปลักษณ์หน้าตาอย่างไรนะครับในเบื้องต้นนี้ก็มีเหรียญ เงินตราต่างประเทศมานำเสนอให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันถึงจำนวนมูลค่าที่ประกาศขายกันในปัจจุบันนะครับ สำหรับเหรียญแรกนะครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เห็นณตอนนี้ก็คือ เหรียญปีคริสตศักราช 1975 นะครับ เป็น เหรียญ ของเซาท์ แอฟริกานะครับ จำนวน 50 เซนต์นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งราคาที่ ขายในปัจจุบันนะครับที่มีการประกาศขายในปัจจุบันก็ จะอยู่ที่ราคา 700 ถึง 800 บาทนะครับ700 ถึง 800 บาทต่อเหรียญนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ของเหรียญด้วยนะครับ ราคา 700 ถึง 800 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ปีคริสตศักราช 1986 นะครับ ปีคริสตศักราช 1986 เป็นเหรียญของประเทศออสเตรเลียนะครับออสเตรเลีย ซึ่ง ราคา $1 นะครับ $1 ของออสเตรเลีย ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ที่ประกาศขายกันในปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 1,500 ถึง 1,600 บาทต่อเหรียญนะครับ 1,500 ถึง 1,600 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ที่มีการประกาศขายกันนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1986 นะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับ เรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2000 นะครับ ปีคริสตศักราช 2000 เป็นของประเทศสเปนนะครับ ประเทศสเปน ราคาที่ประกาศขายหรือซื้อขายกันในปัจจุบันก็จะอยู่ที่มูลค่า 200 ถึง 300 บาทขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ที่ประกาศขายกันก็จะอยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทต่อเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญด้วยนะครับ สภาพการใช้อะไรต่างๆ ก็เป็นของประเทศสเปนนะปีคริสตศักราช 2000 นะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นของประเทศเกาหลีนะครับ ประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1999 นะครับ ปีคริสตศักราช 1999 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาที่ประกาศขายในปัจจุบันนะครับ ที่สูงสุดก็จะอยู่ที่ 100 ถึง 200 บาทต่อเหรียญนะครับ ราคาที่ประกาศขายกันปัจจุบัน 100 ถึง 200 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญของเกาหลีนะครับ 100 ถึง 200 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นของบราซิลนะครับบราซิล เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1994 นะครับ เหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1994 เป็นเหรียญสแตนเลสนะครับ ก็หายากพอสมควรนะครับ ราคาที่ประกาศซื้อขายกันในปัจจุบันก็อยู่ที่ 400 ถึง 500 บาทต่อเหรียญนะครับ 400 ถึง 500 บาทต่อเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับ ของบราซิล 400 ถึง 500 บาทต่อเหรียญครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้าย เหรียญนี้ก็มีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1960 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 1960 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศส เหรียญของฝรั่งเศสนะครับสำหรับเหรียญนี้ ใครมีก็นำมาเทียบดูได้นะครับว่าเหรียญนี้ ตรงกันหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับที่ประกาศซื้อขายกันราคาที่สูงสุดณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อเหรียญนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อเหรียญนะครับ ปีคริสตศักราช 1960 นะครับเป็นเหรียญของฝรั่งเศสนะครับ ก็ดูกันครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินตราต่างประเทศ สำหรับมูลค่าราคาที่มีการประกาศซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับ ก็นำข้อมูลข่าวสารมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับถึงมูลค่าที่ประกาศซื้อขายกัน บางเหรียญอาจจะเป็นเหรียญหายากบางเหรียญก็หาง่ายนะครับ อยู่ที่สภาพของเหรียญความสวยงามนะครับ ดังนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ราคาเหรียญเงินตราต่างประเทศสำหรับคลิปนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู เหรียญที่มีมูลค่าถึง 120,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับมูลค่าที่ขายไป เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ก็คือเหรียญนี้นะครับ ราคา 121,493 บาท 87 สตางค์นะครับ 121,493 บาท 87 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญนะครับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารจากช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับสวัสดีครับ